ครับสวัสดีนะครับช่องตะไบ Channel นะครับวันนี้จะมาแนะนำการใช้งานนะครับจอดิจิตอลนะครับ ก็จะเป็นเครื่องsino นะครับ รุ่น SDS นะครับ 6-2V นะครับ ว่าเขาใช้งานกันยังไง มาดูกันเลย ครับมาดูกันนะครับว่าไอ้เครื่อง sino นะครับว่า มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ อย่างตัวแรกเลยนะครับ ตัว x 0นี่ก็คือการกดให้เป็น0นะครับ x 0 y 0เห็นไหมครับนะ มันจะไปอยู่ตรงไหนแล้วก็กดเป็น x 0 y 0นะครับได้นะครับนะ ต่อมานะครับ สมมุติ นะครับ เราต้องการจะหาร2ทำยังไงนะครับ จะแบ่งครึ่งนะครับนะอย่างผมจะหมุนไป20เนาะ นะครับ ผมไป20ไหมครับแกน x แกน x 20เราต้องการจะหารครึ่งนะครับ ก็ มี2วิธีนะครับ เอาวิธีง่ายก็คือกด x นะครับ บอกมันแกน x แล้วกด1/2เห็นไหมครับให้มันจะหาร2ให้เรานะครับเป็น y นะครับ11เห็นไหมครับ เรากด y แล้วกดหาร2เนี่ยมันก็จะหาร2ให้เราเลยนะครับ ต่อมานะครับส่วนที่ต้องใช้บ่อยๆคือนะครับ หน่วยนะครับ MI บางที มีคนไปเผลอกดเป็นหน่วยนิ้วนะครับ ก็คือเราก็ต้องรู้จักเปลี่ยนด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น M ก็คือมิล I ก็คือนิ้วนะครับ นะครับ พอเรากดไปนี่มันจะเป็นนิ้วนะครับ นิ้วเราสามารถที่จะเลือกจุดทศนิยมได้นะครับ ว่าเอากี่จุดนะครับถ้าเรากด enter เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนเป็นนิ้วแล้ว ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นมิลเราก็กดใหม่นะครับ ให้เป็นมิลนะครับนะต่อมา A กับ I นะครับ ปกติพวกเครื่องดิจิตอลเนี่ยมันจะมีอยู่สองหน้าจอเหมือนกันนะครับ ถ้าใครสังเกตได้ดีนะครับนะเห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยน เป็นอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ เหมือนกับหน้าจอ E หน้าจอ I เงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ หน้าจอ I นี่2นะครับ แต่พอเป็นหน้าจอ A เป็น6จะแตกต่างกันนะครับนั้นเราสามารถใช้ได้2หน้าจอเลยตามความสะดวกนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันเครื่องคิดเลขนะครับ ก็ ถ้าเรากดCTR นะครับ กด CTR ก็คือเราจะใช้ฟังก์ชันของเครื่องคิดเลข นะครับ ฟังก์ชันเครื่องคิดเลขอย่างเช่นนะครับ10เห็นไหมครับ10บวก5นะครับ แล้วกดเท่ากับเห็นไหมครับ นะแล้ว enter นะครับ เหลือ4ลบ1นะครับ เท่ากับ3หรือจะกด root นะครับก็ได้กด คูณหารก็ได้นะครับ แต่ให้เรามาเลือกใช้โหมด CTR นะครับนะให้เรากดออกไปก่อนใช่ไหมครับ นะแล้วค่อยมากดเครื่องคิดเลขนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็ เจาะเป็นแถวนะครับนะเจาะเป็นแถวอันนี้เจาะเป็นโค้ง R นะครับอันนี้เจาะเป็น PCD นะครับ ใช้ sine cos tan นะครับได้ นะครับ แล้วก็ มีส่วนอื่นๆที่ ผมก็ไม่เคยใช้อยู่หลายตัวนะครับนะเดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้กันแล้วกันนะครับ วันนี้เอาเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับการใช้จอดิจิตอลรุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจไงก็ทักมาสอบถามได้นะครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับช่องตะไบชาแนลนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม